ตอนนี้ก็เปิด ร้านค่ะ เปิดร้านไก่ทอดตัวอเป็นไก่กรอบเนี้ยค่ะ เป็นไก่กรอบก็มีหลายเมนูค่ะ ก็มีเป็นข้าวยำ เป็นไก่ เป็นเฟรนช์ฟราย ชีสบอลนักเก็ตอะไรแบบนี้ค่ะ เปิดมา เข้าสู่ปีที่ 4 แล้วค่ะ ก็มีสาขาตัวเองค่ะ สาขาเดียวที่ทำอยู่ คือตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คืออยากทำแฟรนไชส์เลย เพราะว่า เราอยากมีหลาย ๆ สาขา เรามั่นใจในรสชาติของเรา เราก็เลยอยากมีหลาย ๆ สาขา อยากเติบโตอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้มันมีแบบหลาย ๆ จังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความตั้งใจตั้งแต่แรกที่เปิดร้าน แล้วก็ทำเองมา พัฒนาสูตรก็กว่าจะได้รสชาติที่แบบว่า กลมกล่อมอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอเข้าสู่ปีที่ 4 ทีเนี้ยในระหว่างทางที่ทำมาค่ะ มันก็มีคนมาถาม เยอะมาก แล้วตอนแรกอะที่เราทำอะคนถามเยอะว่า เป็นแฟรนไชส์หรือเปล่า อยากทำปล่อยแฟรนไชส์ไหม แต่ว่าตอนนั้นอะเราไม่พร้อมที่จะทำเพราะว่าระบบหลังบ้านเราอะ มันก็ยังมีข้อเสียหลาย ๆ อย่างอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้จนถึงวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราทำมาเราเห็นทุกอย่างแล้ว การทอดการขายระบบหลังบ้าน ดูกลุ่มลูกค้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าโอเคเราพร้อมในระดับหนึ่งก็เลย ตั้งใจที่จะแบบ ลองทำแฟรนไชส์ดูค่ะ ยังไม่ได้ทำเพราะว่า ถามว่ามีความพร้อมในจุดหนึ่งแต่มันก็ยังไม่ complete 100% ที่จะทำให้เรามั่นใจว่าโอเคถ้าเราทำอ่ะเราจะไปต่อยังไง เราจะเดินไปทางซ้ายหรือทางขวา ตอนนี้มันเหมือนอยู่ระหว่างกลาง แล้วไม่รู้ว่าจะไปซ้ายหรือขวา ถามว่ามีความอยากเดินไปไหมอยากเลือกทางเดินไป ค่ะ แต่ว่าพร้อมในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่100%ค่ะ ความตั้งใจตอนแรกก็คือ ติดตามพี่หนุ่มมานานค่ะว่าติดตามพี่หนุ่มมานานแล้วก็แบบว่า เห็นความเติบโตของพี่เขาแล้วก็แบบว่าเราเหมือนเพิ่มไฟให้เรา ว่า เหมือนเราอ่ะ อยากทำอยากเติบโตเหมือนพี่เขาอย่างเงี้ยค่ะพอติดตามพี่เขาพอเห็นพี่เขาเริ่มเติบโตแล้วก็เหมือนมาทางคล้ายๆเราหมายถึงว่า เราอยากทำแบบเนี้ยแล้วพี่เขาก็มีความรู้แบบเนี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยแบบ ตั้งใจเลยตอนแรกคิดอยู่นานว่าจะทักหาพี่หนุ่มดี จริงๆนะคะ คิดแบบว่าคิดหลายวันว่าอยากทักทีนี้วันหนึ่งก็เลยแบบดูพี่หนุ่มพูดไปทีนี้แบบ ดู ทัศนคติพี่หนุ่มดู attitude ดูแบบ mindset ก็เลยแบบว่าโอเคแบบเหมือน อิงก็เลยแบบมันเหมือนที่เราคิดก็เลยแบบทักหาพี่หนุ่มไปแล้วก็แบบว่าตั้งใจว่าอยากจะมาปรึกษาเพราะว่าเราอะอยากเติบโตเหมือนอยากขายแฟรนไชส์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ อยากมาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าพี่หนุ่มจะตอบกลับมาไหมค่ะ <laughs> จนแบบว่าพอพี่หนุ่มตอบกลับมาคือแบบเย่เลยแบบร้องดังเลยค่ะทีนี้ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาคุยกับพี่หนุ่มวันนี้ก็คือได้ในเรื่องของต้นทุนกำไรที่ พี่เขาบอกว่าเราต้องไปดูคอส ต้นทุนเราได้เท่าไหร่ต้นทุนที่แท้จริงที่ไม่ใช่การ คาดคะเนหรือคาดเดาคือต้องไป ดูรายละเอียดทุกอย่างมาเลย ว่าการขายของเราอะต้นทุนที่แท้จริงเท่าไหร่กำไรขายต่อชิ้นเท่าไหร่เนี่ยค่ะก็คือเป็นการบ้านให้กลับไปทำที่อันนี้คือที่สำคัญมาก แล้วก็มีในเรื่องของแพคเกจจิ้งที่ ดูแล้วแบบว่าถ้าเราอยากจะเติบโตหรือว่าเราอยากจะอัปเกรด ตัวเองอ่ะก็คือจะต้องไป ปรับแพ็กเกจใหม่อย่างเงี้ยค่ะให้มันดู grand มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ดูในภาพของไม่ว่าจะเป็น โลโก้อันนี้ก็ต้องให้ไปเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันมีในเรื่องของ การจดทะเบียนในอนาคตอันนี้ค่ะที่พี่หนุ่มดูแล้วว่าไม่น่าได้อันนี้ก็คือต้องให้ไปทำการบ้านเปลี่ยนแพ็กเกจ เปลี่ยนโลโก้แล้วก็ไปปรับแพ็กเกจในรูปแบบใหม่ในเวอร์ชั่นที่ โฉมใหม่ที่มันจะ grand กว่าเดิมค่ะแล้วก็มีในเรื่องของระบบหลังบ้านพวกระบบ POS อย่างเงี้ยค่ะ ที่จะต้องมีก็คือมีอยู่แล้วแต่ว่าก็คือทำให้มันรัดกุมขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูในเรื่องของLINE Official ค่ะที่จะเพิ่มฐานลูกค้า ในอนาคต มากขึ้นค่ะในเรื่องของอุปกรณ์ที่บางจุด บางจุดก็ยังมีจุดบอดอยู่ก็ให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่เวลาเราปล่อยแฟรนไชส์ไปเนี่ยเราจะดูแลเขายังไงได้บ้างค่ะเรื่องค่าส่ง พูดถึงรายละเอียดนะคะรายละเอียดที่ว่าเราต้อง วางแผนไว้เลยว่า ค่าส่งเนี่ยเวลาเราจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยต้องส่ง ต้นทุนเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ก็คือต้องให้ไปคิดให้แบบที่ชัดเจนเป็นต้นทุนจริงๆที่จะสามารถส่งให้ลูกแฟรนไชส์ได้ แล้วก็จะมีเรื่องของ เรื่องของการให้ข้อมูลกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะในโลกแฟรนไชส์ ว่า เราต้องสามารถให้ข้อมูลเขาได้ชัดเจนเวลาเขาถามเรื่อง ขายได้เท่าไหร่กำไรได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเราต้องสามารถให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับลูกค้าได้ก็คือสามารถตอบคำถามกับลูกค้าได้ เคลียร์แล้วก็ละเอียดค่ะ แล้วก็ คือมันก็ถือว่าเกินคุ้มแล้วก็โชคดีมากได้ความรู้ แล้วก็เหมือนกับว่าเพิ่ม ไฟให้เราเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความคิดหรือว่าจุดที่เราแบบว่าไม่มั่นใจจุดที่เรายังไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครหรือว่าหาคำแนะนำจากใครอย่างเงี้ยค่ะพอฟังพี่หนุ่มพูดแล้วก็ปรึกษาแล้วก็เหมือนชี้ทางให้เราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกแบบ มีความมั่นใจในการที่จะแบบว่าตั้งเป้าหมายอย่างเงี้ยค่ะเหมือน ไม่ได้ให้คำปรึกษาอย่างเดียวอะค่ะก็คือเหมือนสอนไปด้วยวันนี้นะคะที่มาถือว่าประทับใจมากประทับใจมากตั้งแต่มานั่งเลย ก็ พี่เขาเป็นกันเองมากๆแล้วก็รู้สึกว่าได้แบบเกินคาดหมายเลยค่ะ เกินคาดกว่าที่เราคิดไว้ถือว่าโชคดีมากที่แบบว่าได้ มา ปรึกษาได้มาพูดคุยเพราะว่าพี่เขาก็เป็นกันเองมากๆแล้วก็ได้ความรู้ได้ความมั่นใจกลับไปแล้วก็แบบเหมือนมี passion ว่าทำได้แน่นอน